ก็สวัสดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายพบกับพวกเรา KCMC กับเกม Left 4 Dead 2 กับแมป Crash Course กันนะครับ อ่ะ กดเริ่มแล้วนะ หลังจากความเดินตอนที่แล้วนะครับ ครับ
ความเดินจากตอนที่แล้ว
ครับ โอ้ยแหลก
มา Let's go
ปะ
ยูฮู
โอ้ มีอูซี่กับลูกทรง
มา
เอาอูซี่ดีกว่า
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเดี๋ยวยูกิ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 มาก่อนมาก่อน
อะไร
อืม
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 อืม อืม อืม
เอ
อืม เด
อเนา
เดี๋ยวมัน
ิน
ะ
หายไปไหนวะ
เดิน เดิน
เดี๋ยวดิเฮ้ยเฮ้ยยืนทำนิ่งทำไม
กลายเป็นบอทไปเลย
วะ
กลายเป็นบอทไปเร็ว
เออเป็นบอดไปแล้วเหรออย่างไวได้เราอ่ะ
เป็นบอทไปเร็ว ไอ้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 ไม้เบสบอลจ้าเอ้ยท็อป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  นะท็อปนะท็อป
แวแวแว
นะท็อปนะท็อปตรงนี้ตรงนี้ นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ไหนครับ
นะท็อปเดินไปไกลแล้ว
พูดระเบิด
โอ้โหอ๋ออยู่ตรงนู้นเหรออ่ะอยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะ
นี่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 อยู่นี่อยู่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้
โอ้โห
มาตรงนี้
นั่นแหละ
นี่
นั่นแหละจ้า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะด้วยดิอะไรอย่างงี้
ไม้เบสบอลยังไงล่ะ
อืมมันไปบอลกันเลยน่าสนใจ
นั่นแหละ จ้าพี่น้อง
ไปกันดีกว่าพี่น้อง อุ้ย
อุ้ย
กำลังแก
อืมอืมต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ไอ้เหี้ยแกน้ำลาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอ
โอ้น้าท็อปน้าท็อป
ไปไกลเลยนะบีไปไกลเลย
น้าท็อป โอ้ย
เดี๋ยวลุงแค่จะเอาไม้เบสบอลไปตบหน้าชาร์เจอร์เฉยๆอย่าว่ากันนะครับรู้แหละว่ามันหลบได้
ลุง ลุงอยากได้เข็มเปล่าผมรู้ว่าลุงต้องการเข็ม เฮ้ยสมมติ
แต่ น้าไอเขายังไม่เดินนะครับน้าไอ
เฮ้ย
เดี๋ยว
อุ้ย
โอ้โหโอ้โห
ไม้เบสบอล
โอ้ยลุงลุงเนี่ยของดีอะลุง
ว้าว น้าไอเขายังไม่เดินเลยนะครับณตอนนี้นะครับ ไอ้ไงไม้เบสบอลไม้ตีหัวพ่อไอ้ไง
โอ้ยโอ้ยลุงตีหัวพ่ออืม
ไอ้ไง
ไม้
ไอ้ไง
ลุงลุงลุงอย่าเพิ่งลุงอย่าเพิ่ง
โอ
ช่วยยืนเนี่ย้วะ
เรื่องราวของน้า แต่ละคน พวกเราสามารถเป็นน้ากันได้ถ้าใจคุณแน่พอไปกู้ฟรี เมื่อไหร่น้าไอเขาจะเข้าเกมมันนี่
แน่นอน
ลุงลุงลุงมานี่ลุงลุงลุงมานี่ลุงมานี่ลุงลุงลุง
ไหนครับว่าไงไอ้หนุ่มหืม
น้าไอยังไม่
โอ้ดีมากหนุ่ม
ป้า
น้าไอยังไม่เข้าเกมมันเลย
นี่ละ
โอ้
เฮ้ยมีใครเก็บไอ้เครื่องไอ้ปั๊มหัวใจเป้า
ไม่เก็บไม่ใช้ไม่จำเป็นเพราะเก่งอยู่แล้วไม่มีใครตายหรอกดูนะ
ผมไม่เก็บโอเคครับผม อืมโอเคครับ
<laughs>
โอเคครับผมไม่ว่าเลยครับ
อะไรอ่ะ เฮ้ย M46 ว้าว
ปึ๊บ ยิง ไป เฮ้ยจ็อกกี้ หรือเปล่า
อืมอืมอืมฮึมมือฮึมมืออืม
M16 น่าสนใจ
อืม
เอ๊ะ
เฮ้ยโมโรตูป
เอ๊ะ
นะไอยังไม่เข้าเกมมาเลยอ่ะ
น้าไอ้เขาหายไปไหน
ไม่ไหวเลยเหรอ แค่นี้ก็ไม่ไหวเออ
อ่อนแออ่ะไม่ได้กินตับหรอครับ
เออไม่กินตับก็อ่อนแอนะเว้ย
ไม่ได้กินตับ อืมอย่าลืมกินตับด้วยนะครับนักเรียน
ไม่กินไม่เป็นพี่เท่ง
โอ้โหโอ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลย
ไม่เป็นพี่เท่งไม่กินตับไม่อร่อย
ไป ไปนะก่อนไป ไป โอ้ใครยิงเต็มหน้าไปเลย
ไม่กินตับแต่กินเลือด อร่อย ไอ้ไอ้ แตกกันหมด
กินใจนะฮะกินใจลึกซึ้งกินใจ
อ่า
น้ำตาไหลเลยครับ ร้องไห้
จิบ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 เกิน
โอ้เฮ้ยจำได้ว่ารู้สึกว่าตรงนี้จะมีอันนี้ปะไม่ใช่วะคนละที่กันเลยเฮีย
ไม่ใช่คนละที่เลย
คนละที่กันเลย
นี่แหละ
อะไร
เน็ตมันโง่อะ
โอ้
เหล็กร่วงนั่นเออ
นะไอ ยังไม่เดินมาเลย
นี่ขยะเปล่าเราอ่ะ ขยะ เฮ้ยเสียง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 
เสียงตัวอะไร
เสียงคนหล่อ
มัน เสียงมันเหมือนคนแบบโรคจิตคนหนึ่งอ่ะ
เสียงคนหล่อหล่อ
จ็อกกี้จ็อกกี้
ไหน
ไหนไหนหลัง
ไหนกันไหนไหนกันไหนไหนไหนกันไหนกันไหนไหนกันไหน ไหน
ไป
ไหนไหน
เราไปกันดีกว่า
ไหนไหนไหนกันไหน ไหน
อืมสไนป์รุ่นสองเลย
ไหน โอ้แม่งไม่ใช่ทางนี้ว่ะ ไอ้ไอ้สไนเป็ดอะรู้จักเปล่า
สไนเป็ดนี่
ไอ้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 แตก
ไป
เฮ้ยเหมือนกูได้ยินเสียง
เอ้ย
เอ้ย
M46 กับลูกโสง โอ้
โอ้ย
ยกูอีกแล้ว ลูกบิว นี่ไงเราต้องให้บอทนะไอเป็นคนแบกนะครับ
บอท
บอดนะไอเป็นคนแบกตลอดเลย
ไม่
เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เออ
เอ้ยเอาแล้วไป set up แล้วนะครับไม่ให้
ปืนกล เอาเลย
เอาแล้ว
ใช้เลยครับใช้เลยครับใช้เลยครับ
มันอยู่ไหนวะ
เท็กซัสเชนซอมาดิ
อุ้ยตัวนี้
เอาไอ้เหี้ย
จ็อกกี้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 
ยาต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 ายา
สวย ผมดูหลังให้ดูหลังให้ดูหลังให้
ว้า ว ยา
หนุก
ว้าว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 
เริ่มบ้า เริ่ม
เออบูมเมอร์
เริ่มบ้าแล้วนะฮะเริ่มบ้าแล้ว
ว้าว
เริ่มบ้าข้างอ่ะ เฮ้ยปืนล้อไหมเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มหลังเลย
ไอ้ไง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 ยังไม่ลุกอีกเหรอโอ้ย น้าไอยิงเราอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
อ๋อ
อ้าวนึกว่าบอทมายิงคนไม่เข้า
ยิงเข้าดิ
ยิงเข้าสิยิงเข้า
โอ้ย go free โอ้ yeah โอ้จะตายแป๊บนึงหิวก่อน
เฮ้ย เสียง
ไปเร็วมาอยู่แล้วจ้า ไอ้ไงนี่ไงไม้เบสบอลพิทักษ์โลก
ไปแล้ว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 เข้ามาเข้ามา
ไปแล้วจ้า
คิ้วโก้หน้ากลมผมยาวอาโฮ
อาโห คนมัน
สาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
ตึ๊ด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 
ตึ๊ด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 
อะไรวะ
ไอ้น้ำเขียวน้ำเขียว
ไม่อร่อยไม่ชอบไม่อร่อยแฟนต้าไม่
อืม
อ้าว
อร่อย
น้า
มาละ
น้าไอซ์มาแล้วอะ
อ้าวพี่ไอมานะโอ้เน็ตดีด้วย
นะ ไอมาเหรอนะไอมาแล้ว
เน็ตดีด้วยนะเน็ตดีด้วยนะ
ไปรีเน็ตมาเหรอนะไอแค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว
โอเค
อุ้ยแทงมาถึงแทงก็รับเลย
เฮ้ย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 
โอ้ใครปิดนี่
ช่วยกูด้วย
โอ้โห โอ้โหเด้เพื่อนเอ๋ย
โดนแทงตี
อย่านะ อย่า
<laughs> ยาเบโร เรียบร้อยฉันตายละ
เยี่ยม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  โอ้ that's so sweet
โอ้
I like this oh yeah ไอ้เหี้ยแทงแม่งดักข้างหน้าห้องสปาพ่อมึงตายอะครับ
เฮ้ยไอ้หนุ่ม
อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เปิดให้ลุงเข้าไปสิ
เอาเลยเปิดเลย มึงยิงกูหาพ่อไงไอ้สัตว์
<laughs>
มึงยิงกูทำเหี้ยอะไร
แล้วไอ้หนุ่มแล้ว
เร็วเร็วเข้ามาเข้ามา
เออแค่นั้นแหละ
เออ
เออ
แหม่
เออโอเดฟโอเดฟเพื่อน
อ๋อ อ๋อ
เอาละ เอาละ
อ๋อ ลิเมา
โอ้
ค่ายรีเมาส์
What the fuck this is
เฮ้ยใครอ่ะ ใครวะ
อย่าสงสัยให้มันมากความดูกันได้เลย
อย่าส่ง
สงสัยหูจะแว่วๆไปช่างมาเถอะ
เสียงเหมื
ป่า
อนคนมาขอบุญกุศล
แอบมา
อย่าลืมเข้าวัดกันนะครับ
อืม
เข้าวัดเข้าวาได้ศีลถือฮะอะไร
โอเค เดี๋ยว ขอ ขอเวลา
หมอเอาข้าว
มีแผลแป๊บหนึ่ง
ไม่พันชัตตะโฟอะเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันจอสั่นวะ ไอ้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 ฟาดฟาดฟาดด้วยไม้เบสบอล
ไป
โมโลทอฟได้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยยาเพื่อนยา
อย่า
ไอ้เก็บยา
เฮ้ยโอเดเพื่อนเฮ้ยโอเด
ไหนไหน ยามันหมด
ไอ้กระสุนเพิ่มกระสุนเพิ่มกระสุนเพิ่มกูเก็บรับบ๊ายบาย
โอเด โอ เดมันมาโอเดมันมาแล้วมันมาแล้ว
อ๋อ โอ้ดีเพื่อนเอ
ไหนหร้อไม่เห็นเลยโอ้โอ้โอ้มิกกี้เมาส์โอ้โอ้
ย โอ้ย โอ้นี่
โอ้
triple kill
กูดาว
โอ้ยเหี้ย
triple kill triple kill
รถบินได้
โอ้โอ้อย่านะอย่านะ
มึงโดนรถเหมือนกูใช่ไหมเพื่อน
อย่าไม่ล่ะ
โอ้
อ่าแล้วนะ
อย่านะ
triple kill อะไรกันเนี่ย
อย่านะ อย่ามิกกี้เมาส์กูแค่ไม่ใช่เมาส์กระทูปริศนามึงโกรธแค้นอะไรกู อย่านะ
มันจะไปเห็นแล้ว
อู้มัน <laughs> นอนอยู่
โอเด
เออมันตายแล้วเพื่อนไปด้วย
มันนิ่มแล้วมันนิ่มแล้ว
ลุงโอ้ triple kill
ไอ้ ไอ้ตัว ทิ้งก่อน
triple kill
ไอ้เหี้ยหินก้อนเดียวเสียวทั้งซอย
อ๋อ ไม่ใช่หินเนี่ย รถมากกว่า
ไอ้นมมึงยิงไง
รถมากกว่า
ไอ้นม
อย่าสงสัยให้ยากรถมากกว่า
รถคันเดียว รถคันเดียวตายทั้งตี้
triple kill โอ้
เรื่องราวของนานะก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน <laughs> เรื่องราวของนานะเป็นไงล่ะเป็นหน้าผีเลยไหมล่ะ
ใจเย็น
โอ้โอ้แย่
เนี่ยแค่หินแค่ก้อนเดียวก็ทำให้เราดาวได้
ไม่ใช่หินด้วย แค่รถก้อนเดียว
เพลงโอเดเนี่ยมันดีจริง
เฮ้ยเฮ้ย
ใครยิงรถไอ้เหี้ย
ใครยิง
ไอ้ควาย
ๆนะไอ้
ไอ้เหี้ย
ลาก่อน
ไอ้ ฟุย
มึงจะบอกว่ากูเป็นคนเลวอ่ะ
ใช่มึงเลว
อุ้ย ระเบิด
สุรันที่หมายเลยไปพี่น้องพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดเต็มหน้าเลย
ไปเลยจ้
ไปไป
สุรัน
าล่นละจ้าล่นละจ้า
ซอมบี้สุรัน
บ๊ายบายบ๊ายบายนี่ไง นี่ไง
ไปละ
โอน ไปกันดีกว่านะท็อป
อย่าง
เฮ้ยเหี้ยห้องตัน ไอ้ไงนี่ไง
ซอมบี้สุรันไอ้เหี้ยโดนซอมบี้รุมกระทืบ
นี่ไงโอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ นะไอ้นิ่งอีกแล้วเหรอ มาลงเหี้ยไอ้สัตว์
อุ้ยใครโดน
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้นี่ไอ้
ไปเร็ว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 
เฮ้ยไม่กอบเฮ้ย
แอบบี้มาดิเอาแอบบี้มา
โอ้โหโอ้โดนโดนไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้ มึงยิงเข้าหลักกูทุกนัดเลย
ไม่โทษทีเยอะมึงมารั่นไปเองอะเนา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 ะ
นี่โอ้ยโอ้ยดูนะครับ ไอ้ไอ
อุ้ย้ เสียง นี่ไงนี่ไง
เอ้ยดูนะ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 
นี่ไง
โอ้โห
ไอ้ไงอ้า
เฮ้ย เอาเรื่อง เฮ้ยไมค์กอล์ฟเอาเรื่อง เฮ้ย
ต่อไปนี้นายชื่อว่านาแอปบลี
นะ
โอ้โหโคตรแรงไอ้เหี้ยดูเสียงปิ๊ก
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เป็นนักผีเหรอ
โอ้กับตาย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 อย่านะโอ้ยอะไรวะระเบิดวะขึ้นไปเก็บก่อน โอ้
ไปเร็วน้าใหม่น้าใหม่
ระเบิดบร
ป่ะ
โอ้
เราต้องขึ้นทางนี้
โอ้ yeah ระเบิดI like this โอ้ yeah
รู้สึกว่าคุณ ยูกิหน้าคุณจะเทาแล้วใช่ไหมล่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วจะตายแล้วโอ้
แขนชาหน้าสะบัด
หน้าชาไอ้นั่นก็ชานู่นก็ชาการานิโกอีกแล้วไม่อยากใช้แล้วอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยโดนอะไรยิงนี่
โอ้หนุ่มหนุ่มใจเย็นหนุ่ม
ไปดีกว่านะมูซูน
ตรงนี้ยิ่งมืดมืดอยู่
โอ้ โหหนุ่มโอ้โห
โอ้ ไอ้หนุ่มไฟแรง
เฮ้ยระเบิดระเบิดท็อประเบิดข้างมึงอ่ะ
ปาเทศกาลไปแล้วใครไปอยู่คนเดียววะเนี่ย
เดี๋ยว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 
เรา
จำเป็นต้อง
อ๋อ start generator
จำเป็นต้อง จำเป็นต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้หรือไม่
เออจำเป็นต้องโมโลตอฟเลยเหรอ
ไฟยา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 โอ้การานิโกโอ้ว้าว
อืม
โอ้
เครื่องปั่นไฟ
ท็อป
เอา
ทำงานปกติ
เอ้ย
I am Abby
โอ้โห
นายต้องตายตามเนื้อเรื่องนะ
ลุงบิวคุณต้องตายนะลุงบิวโอเค
เออ
เฮ้ย
เปล่า
เฮ้ย ไม่ก็ตีใต้เลยหรือนี่
อุ้ย ตะกี้แอบดูมันโผล่ขึ้นมานี่หว่า
ไม่ใช่โจเอลเหรอครับที่ต้องตายตามเนื้อเรื่อง
ไม่ มึงใครเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ยมึงมาเข้ามาได้ไงเนี่ย
เออหันษามึงไหนบอกแล้วห้องแล้ว
นับ นับผีเหรอ
มึงเป็นใครเนี่ยมึงแฮก Discord กูเหรอ
ไม่ดีนะครับแค่คิดคอมไม่ดีนะครับ
อะไรหล่นไปในช่องรถมึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ็อกกี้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  ติดจ็อกกี้
ไอ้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 โอ
จ็อกกี้หาตัว้ไม่เจอ
ย
ใครใครมาเดินไปคนเดียวระวังโดนจ็อกกี้เนาะ
อุ้ยหล่น เฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนกูอ่ะ immortal ดูไว้ดูไว้ดูไว้
Immortal ด้วย
อยู่ไหนไอ้ไอ้
อื้อหือ Immortal เต็มหน้า
ไอ้ไอ้เจอไมค์กอฟอิสเลียว
วอกเต็มหน้าเต็มตา <chuckles>
ไมค์กอฟอิสเลียวเคียวโปรตีน นี่ไงไอ้ไอ้
เฮ้ยจ็อกกี้อยู่ข้างล่างเนี่ย
โอ้ shit
เรียบร้อยจ็อกกี้ตายแล้ว
มันกูได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
อุ๊
มันให้ทำอะไรเนี่ยให้กูรออะไรเนี่ย
อุ้ย
ฮันตา
ให้รอมันบอกให้เราป้องกันตัวเองไว้ก่อน
โอ้
เฮ้ยมีคนโดนกระชาก
กูอีกแล้ว
อ้าว
ไม่นะ อ้า
ไหนวะมันอยู่ไหนวะ
กูโดนกระทืบเพื่อน
โอ้โหโอ้โห
ซอมบี้มันไม่ได้กัดกูอ่ะมันกระทืบกูไอ้เหี้ย
มันซอมบี้ไม่กัดแต่มันกระทืบแทนเนาะ
อย่านะ
ซอมบี้สุสุรัน
อย่านะ
อุ้ยอุ้ยอื้อหือชักเจออื้อหือตายต้นไม้เลยมึง
นาทอบ
จีสุสมองไม่เห็นเลยต้นไม้บ้อง
ว่าเดี๋ยว คุ้มกันให้ท็อปขึ้นมาเลย
เอาคุ้มกันคุ้มกัน
แทงมาแทงมา
มีการก้อน
ไม่มาหาพ่อมึงอย่าตอนนี้ เอ้ย เอ้ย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 อย่าทิ้งอย่าทิ้งกู
Elephant in the room แทงแทงแทง
โอ้
แทง ไปไม่ได้มีแทง
อย่านะนาทอบ
แทงมันอยู่นั่นนะ
หลอกมันไปไอ้หนุ่มหลอกมัน
โอ้ยโดนป๊าบโอ้บินได้แล้วจ้ะ เฮ้ยจ๊อกโอ้
ไม่ เรา
อุ้ย
ไม่นะเราจะตายกันตรงนี้ไม่ได้นะ ใครก็ได้มาคนนึง ใครก็ได้
อื้อหือ
ยัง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 
ไม่
มีแทงก่อนดิ
เรียบร้อยแพ้ตายแล้วแพ้ตายแล้ว
โอ้โห จีหอยยังอยู่เลยจีหอยเอาไป
<coughs> ไปช่วยเราไปช่วยเขาก่อนเรา
กูอีกแล้ว
มันมาอีกละลอกหนึ่งแล้วเนี่ย
กูอีกแล้ว
ทุกอย่างเริ่มต้นที่ Smoker ตัวเดียว
โอ้โห
เริ่มต้นที่ Smoker ตัวเดียว
เอ้า
โอ้โหโอ้โหเอาล้มมาหมดเลยเหรอ
ไม่นะ
ล้มตัวหมดเลยเหรอ
ไม่นะ
ล้มหมดเลยเหรอ
ไม่นะ
ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ Smoker ตัวเดียวอ่ะใครนะ
ลาก่อน
ไม่นะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยทุกอย่างเริ่ม้ต้นที่
โอ ย
Smoker อ่ะใครนะ
เออใช่ใช่ใครนะ
ใครนะไม่รู้เหมือนกันนะใครนะ
ใครนะ
ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้นะ
ใครอะมันแบบเฟี้ยวเกินไปนะ
ใครนะเห็น
เออก็มันเหงาเกินไป
ชื่ออะไรก็ไม่รู้นะ
ทุกอย่างมันเริ่มต้นที่ Smoker ตัวหนึ่ง
ก็ไม่รู้นะใครก็ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ของยาไม่ drop แล้วเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ยระเบิด
เนี่ยเขาแบบชอบไปคนเดียวสุดท้ายก็โดนคนเดียว
ไอ้ไง ก็บอกแล้วไม่เคยตายกูอะ immortal จำไว้
ไม่เคยตาย
ไอเราเมื่อกี้มันเฟลใช่ใช่กูอีกแล้ว
อ้าวท็อป ท็อปมาท็อป
อืม
โอ้เลือดแดง
ท็อป
โอ้โอ้
เฮ้ยโอเด้เพื่อนเอ๋ย
มาแล้วเหรอ
ยัง
อ๋อ
เฮ้ยห้ามยิงรถนะห้ามยิงรถนะ
ยิงรถนะพี่น้องไปเงียบๆนะพี่น้อง
ห้ามยิงรถนะ
เงียบเงียบครับเงียบเงียบ
เออไออีกแล้วนะนิสัยไม่ดีเลย
Bullshit
เออ shit
จ๊อกจ๊อก
โอ้ยเหี้ยจ๊อก
ไฟมันไปได้ก่อน
ไอ้ยาโคตรคามาอินสตีนยี่หมายเลย
โดน เลย
เออคาม่าอยู่ไหนเลยจุดไฟแล้วยังไปได้อีก
เนี่ย ตามากมึง
เมื่อนาสาเขาต้องการความต้องการแรงปะทะ อยากร้อนแรงจังเลยอ่ะคุณ แบบไฟเออร์อย่างเงี้ย
ดูมัน
จูใจเหรอเราฮะ อืม
เฮ้ย ดูนะ ดูนะ Look at me
พอเลย
เอาให้ทุกคนถอยห่างถอยห่างครับถอยห่างถอยห่างถอยห่างครับ
ทำอะไร
Bleach
ถอยห่างครับ
โอ้
Bitch I'm dead
You I'm dead now
Big Dead ของจริง
อุ้ยโดนไถ
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ทุกอย่างเริ่ม
เนี่ย Bitch I'm dead เนี่ย
ต้น <laughs> เริ่ม
ทุกอย่างเริ่มต้นเพราะความห้าวของมึงอ่ะ ดูมันดิ
ใช่
มันนั่งอยู่ของมันดีๆมันก็ไปยิงเขา
อะไรก็เขาแบบอยากปรึกษาเรื่องหัวใจของเขามันบ่งช้ำ
เนี่ยแล้วกล่องยากูก็ไม่มีเนี่ยเลือดกูเหลือ19เดี๋ยวกูจะตายเอานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหดุมจริงว่ะดิอืม
หัวใจของเขามันบ่งช้ำ
อู้โอเด้เพื่อนเลยโอเด้
มิกกี้เมาส์
ไอ้ไม้นี่
ไปละจ้าลาก่อน ไม่นะ
แทบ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 
ไม่นะ
โอเคเรียบร้อยแล้ว
ไม่นะ
ยิงไป ยิงพกยิงไปแทบแทบแทบไป
ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ
มันจุ
ไม่นะ
อ่ะไปไปไปกินระเบิดไปน้อง
แมม
ไล่
ระเบิด
แมม
มันไป
อร่อยเออนั่นแหละ
แมมแมม
มันจุ
นี่ไง กระทะกูโลกไอ้ไงไอ้ไงไอ้ไงกูบอกให้ใช้โคลีคิงกูบอกให้ใช้โคลีคิง อ้ากูอีกแล้ว
โดนแน่ โดนแน่สโมเกอร์ โดนแน่มึง
โอเด้เพื่อน
จำไว้นะครับกระทะที่ดีคือ
อู้มาม่าเดซ
โกเรกิงเรียด
อุ้ย
เฮ้ยน้ำเขียวน้ำเขียว
จนหน้ามึง
โอ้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 
ท็อประวังน้ำเขียวเนี่ย
เฮ้ยมียาอยู่มียาอยู่
หิว
เฟิร์สเอดอะเฮ้ย
ไม่ ให้เลือดเหลือสองไอสัตว์
เลือดกูเหลือ19นี่
อ๋อแล้ว
ไอ้มานี่มานี่มานี่นี่นี่มานี่มานี่
เลือดเหลือหนึ่งไรเฮีย เย้อะไรเด็ดโอ้ มาหมา
อ่ะ
อืม Thanks.
Never mind go
Oh yeah baby.
อืมหยุดเลยนะอืมเหมือนเกมมากเลยนาย
ระวัง Boomer ระวัง Boomer
เกมดิ พี่เสกอะ
อืมอันนั้นอันนั้นอีกกรณีหนึ่ง
เจอพี่เสกอีก ละ
One tap one tap
เดี๋ยว
one tap
วันแท็บเดี๋ยวมัน
one tap one tap
ได้เบลอแน่
one tap one tap
ปา อย่านะ
กูไม่ไปละ
อย่าแยกกันนะอยู่กับเป็นกลุ่มก่อนไหม
กูไม่อยู่อะกูไม่อยู่อะกูไปดีกว่า
ขอบคุณละ
one tap
เรื่อง
one tap นี่ไง
มีคารานิคุปละ
มึงเคยเห็น
ไอ้บนนี้มีถังน้ำมันนี่
มึงเคยเห็นการานิคอฟแบบ one tap ปะ
โจ้งถังน้ำมันรอละ
ไหนวะอยู่ไหนหมดวะ
อะไรรอโอเดย์อะฮะ
ที่จริงเอเคก็วันแท็บนะมีแรงใจ
ไหนวะอยู่ไหนหมดวะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไง one tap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 
มาแล้วมาแล้ว
อืมใครยิงเต็มหลังกูเลยเนี่ย
อยากยิงคนในใจเธอ
ก่อไฟเดี๋ยว
เฮ้ยเห็น มันแอบอยู่มันแอบอยู่
ไอ้ไงกระทะโคเรียคิง
สโมเกอร์
สี่
ไอสโมกมันแอบไม่ต้องเลยนะน้อง
ม็อก
เดี๋ยวรอเพลงมานะครับเดี๋ยวมันจะมีโอเดย์แน่นอน
ม็อกกิ้ง
หิวข้าวไม่นะ
อะไรวะมาหิวข้าวตอนนี้เนี่ยนะ
อุ้ยหลังหลังเพียบเลย ดูหลังด้วยเพื่อน
หิวข้าวอ่ะงอหิวข้าวอ่ะทำไมหรอ
อ้าว ใครหล่นนั่นน่ะ
It's me
เบลียด นี่ไงนี่ไง
ไม่ใช่หรอกถึงจะหมด
อุ้ยอุ้ย
เบกินเบกิน
นั่นไงมาละ
มาละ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 อยู่ไหนไหนวะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพลงมาแล้วเพลงมาแล้ว
ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ไหนวะ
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 เด่นดังสันกันเงียบมา
เฮ้ย
อยู่ไหนอะ
โอ้หน้ามึงอ่ะ
นี่ไงนี่ไง
แคมหน้าแคมเนาะก็มีของกินเป็นอาหาร
ไม่ต้อง
โอ้ยมิกกี้เมา
ยิงนี่แหละ
ส์แค่กูไม่ใช้เมาส์แค่ทูปริศนาโกรธแค้นกูขนาดนี้เลยเหรอ
มาปีนปีนปีน
ตายตาย
นิ่มนิ่มละนิ่มละ
อ้าวตาย
ตายเอ อตาย
นิ่มละ
นี่แหละความแค้นของพวกกูที่มีต่อมึงทั้งหมด
สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยเย็ด
ที่เรา ชาเชอร์
คืออันนี้เรารออะไรอยู่วะรอรถลงมา
รอรถ
รอรถรอรถ
รอรถรอรถรอรถ
รอรถรอรถรอรถ
รอแท็กซี่เขากำลังไปส่งโลกกันอยู่
โอ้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 ใครโดนจ็อกเกอร์
โจ๊กเกอร์
ชอบไง
is me อย่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โจ๊กเกอร์อะไอ้เหี้ยสุสานเอ้ยน้ำเขียวน้ำเขียว
เฮ้ยเฮ้ย
หัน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 โอ้ยกูโดนหันหน้ารถหน้ารถเออสวย
จะรอแล้วจะรอแล้ว โอเค เอาไฟ
เอ้าเครื่องปั่นไฟอยู่ทำงาน
ปั่นขึ้นปั่นขึ้นไหม
ปั่นแล้ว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 
เออ ไม่มีใครคุ้มกันกูเลยอ่ะ
ก็เลย
ฮิว
ทำไมวะ อ๋อมึงพักยาอยู่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ็อกกี้มาจ็อกกี้มา
อยู่ไหนอะเอ้ยแต่เสียง
นัว
ฟังสำเนียงเสียงเหบ้านนะ
เอ้ย
วู
ม้วนเจนะเฮฮา
เอ้ย
วู
สุขสันต์
้
ไอ้จ๊อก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 เจอตัวละ
Reloading
โอ้ยิงมันเลย
โอ้ยเหี้ย Hunter
หัน
หลังอืม
โอ้
เฮ้ย
โอ้ยกูอีกแล้วเหรอ
ไม่ตัวแล้วเหรอ
เฮ้ยแทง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 มาแทงมาแ
อยู่สูงกว่าขึ้นที่สูง
อีกแล้วเหรอ
ทงมา
ขึ้นที่สูงไป
ขึ้นขึ้นข้างบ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 น
โจมาโจปาไปลาบ๊ายบาย
โอ้โห
ที่ไหนวะที่เหรอ
ไปเลย
ไหนเอ่ย
สังสรรค์กันเนี่ยมางมันมีนะอู้หูสังสรรค์กันเนี่ยมาง
มาแต่เสียงตัวอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่ตัวอยู่กับ
อยู่ในไอ้ที่รถนั่นน่ะ
เนี่ย
เจอกูด้วย
ชอบบินไปนู่นแล้ว
ตายแล้ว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 เฮ้ยมันมีปืนคนนี่หนีเพื่อน
สวย
ใช่แต่เราไม่ใช้ เพราะมัน
เพราะว่า
คือ
เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กูไปแล้วกูขึ้นรถแล้ว
ฉีดอะดรีนาลีนขึ้นแล้ว
ไป
อืม
กึกกึก
เย้
เฮ้ยสตาร์ทรถโอ้โหรถอ้ย่างเท่
เย
ไปเลย
แง
เย้
อืม
ตื่นตื่นตื่น
เย
อย่างเอาอะครับ
้
อ่า
Crash Course จบไปได้อย่างสวยงามนะครับ
โอ้ยด้วยเวลา 28
กับเวลาการเล่นที่ รวดเร็วทันใจ
นาทีนะคะ
รีสตาร์ทไปรอบหนึ่ง
<laughs>
<laughs> ไอ้ท็อปลูกตายไปสองรอบ
อย่าลืมที่จะดีดจากแฟนตาซีกันด้วยนะ
สำหรับ map Crash Course ก็พอหอมปากหอมคอเนาะพวกเราแก๊ง KACHIMUCHI ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีแก้ว